พ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุสุขคนนะทุกคนยินดีตอนรับ้าสู้ซ้อมเค้กน้อยสาวคุทธในะเมื่อกี้เค้กซิมาเฮ็ดเมนูแกงเข็ดทุกคนแกงเข็ดใส่ยอดกอมแท้นนทุกคนอันนี้ก็คืออันซื้อเอาทุกคนเอ้ยสีผ้านั่นนั่งสีผ้านะว่าอ้าวมันมีหนี้เนาะนอกจากเขาไปหายู่ป้ายุย้ดงไม่ว่าเขาปู้ไว้ตา โจนแทมเพิ่นแบบนี้ฮะนี่ทุกคน,คนเ,น,เน,นี่ยคนแค่เป็นแบ่นี้เปห้าสิเก่งปรเทศน้อยทุกคนกแข่งของแค่เปนเระเทศน้อยอันนี้คือหน้าของเนฮาเพเท่ากับทคนน้อยนี่แหละนี่เพิเพขาข้างของประเทศนี่ทุกคน,นเด็กอิเียอยู่ Yup. น่ารักมากเลยไปทุกคนบัดนี้ห้าสิไปล้างเขตทุกคนล้างเขตแล้วก็ตอนนี้ห้าคขังมอไว้แล้วเนาะขางมอไว้ก่อน้ทุกคนเธอมอหอนมอโคดนะคะกับสีล้างเขตเสื้อแล้วกับผีดำ้าเบอร์เสื้อเบอร์พาร์ควิญญาณเลยเนาะแล้วก็เสื้อแบบรูปทุกคนนั่นต้องขังเลยต้องขังนะตอนนี้จะห้ามเล่นเข้าคือเลียวจะซุบแรกทุกคนถ้าซุบห้าวก็มาเฮ็ดยุ่งเฮ็ดกินไว้กทีแรกเนาะที่ทุกคนเดทส เข็ดน้อยเข็ดข้ามเข็ดหน้าคุเดียวข้าสีได้แกงหลานนีกระเทยลานจ้า หนาวเลยทุกคนอากาศนะเริ่มหนาวมาอีนัหนาวจะได้ส่งจากมือแล้วมนน่ฮอนละฮอนแล้วก็หนาวหนาวแล้วก็ฮอนป๊บอันนี้ี่งท่าน นี่ทุกคนแล้วเรียบร้อยวันที่หสียอันเอาเครดไปเสื้อมอรเ้นี่ห้า,ออาสอ,อ,คอาเคงมอ สายเพื่อนซปเปิและกติกาขบวน ำเขาบ่อใช่ไหมทุกคนกลับยาน่า นี่ทุกคนมันนี่ค่อย ดำมาเพจเซอรนี้ได้เลยทุกคนมาเพรที่จะส่งมาเพจอะไรนะเปื่อนอนี่ทุกคนบันีภาสิมาล้างเงามเพชร มีกัมมันสิเป็นรสชาติหวานๆเลยทุกคนเลยหวานรสชาติเนี่ยคนเทน่์นี้กคนณเลิกค่อยกินกับซีรู้จ้าเนาะเหาๆก็มีทุกคนเอาโจ๊ะเลยีเนึงไม่กินเพิ่งนือสองเธอทุกคนเอายอดนะดอกมัน น่มนะั้ยได้กินยอดอมั้เนาะน่มันจะกินดอกมานี่ทุกคนเรียบร้อยแล้วก็ข้าวัะล้างทีลนแล้วเนาะ บริหารเสียเปซืซอรทุกคนมอง,มองก็โคดเลยเครื่งเสือค้ากับทุกคนมียา่อนแพครับพักแตงแง่ไทยกับพักโบว์บัมโหมประเด็นคือห้าเสื้อเ้ยก็มาล้างข้าวเบอรับ กกออของมากหลายหลยนนะทุกคนเนีย่ยจำเอน้แล้วนะน้ำมาเือคข้าวบือทุกคนเอาน้ำนนะี่แลกข้าวบ นี่นะทุกคนโม่กะลืมโคตรหนักสิเป็นรื่นี้แหละยัยงคอนแทนแข่งยอดคอนแทนเซอร์เครียดน้อยเครียดขาข้ามน,นี่แล้วก็เดี๋ยวห้อเสียน เอาพักบูพักโหมแล้วกับเสืเอพักเซนยหไฮแล้วกับเสื้อประแด่นะั่นทุกคนเสื้อประแด่ทุกคนมานน,น,มานี้น่ะประแด่ตุ้งๆเลย C'è Cappello, dai! นังท่าเธอเขาเบื่อว่า คนทังน้ใชนะควาเอดอ่อนทีฝนแล่าก็มากเนี่เดือเสือซื่อเน้อซื่อหลากหลายนี่เป็ไม่หปมห่วเขาบอกซื่อฮะมันงมซื่อเสื้องไบ ู้เดียวคือเก้าแก่ท้างกระซุกแล้วทุกคนหอมๆเลยอีเมยมาแล้วทุกคนแข็ก็มาเแต่สวรรค์เป็นเสินแห้วทุกคนใยเสินแห้วผก็ได้เฮสันเป็นแล้วเป็นไแล้วคือหนัาไปซะเลยคือหนัาไปซะเนี่ยคือหนัดไปซะ นัดไปุแล้วนี่ช้ารถดีเถอะนี่ทุกคนแล้วแล้วนี่ทุกคนอาหารกันแล้วแล้วไปตะกินมาไปตะแซบปะน,นี้นี่ทุกคนอาหารแล้วแล้วก็กินเนาะทุกคนอาหารแง่ที่แง่พือนรอกินก้อนโลดที่พอก็ทํานไม่มาแต่หน้าจึงข้าเก็งแล้วทุกคนพราะเป็นหางูพ่อก็เก่งทศ่ เันียของแทนทุกคนมาเด้อนเอเอย่างนี้นะ่ยแสั่ที่ตั้งเลยสั่ิไว้ป่นจินนปิ้งป่นจิป่นป่นไปแก่แบ้กนนือของแท้มไม่รสชาติมนบอ้โหจุกิ้กินอะกินแท่จุกีมมูเนีก้มมูมาไห เงินมา้ยันเงินไวเลยมีเงินไปแล้วนี่ใช่ไมไม่หูจะดนมาเลยจ็เท่าปลาสองโลไปอย่างนี้คิท่า

ทุกคนตอนนี้น้องเค้กก็กินข้นาวอิ่มแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีมีเพลย์เลยไลน์เนาะทุกคนเฮ็ดแกงเคสเสื้ยอดคนแค้นั้นทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องเค้กก็อข,อขอจบเพลงเท่านี้แล้วเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย